พี่น้องสังเกตบ่ครับ ถ้าเปรียบกับบ้านเฮานี่พื้นที่ราบเท่ากันแบบนี้ บ้านเฮานี่อีดันเป็นนาหมดเด้ ดูไหมพี่น้อง แต่คนเกาหลีทำการเกษตรคือทางนู้น RAI NANG LOENG สวัสดีครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่น้องทั้งที่อยู่ไทยและก็อยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะกายินดีต้อนรับสู่ RAI NANG LOENG ครับผมก็คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับก็อย่างพาพี่พาน้องมาอยู่ในเกาหลีใต้คือเก่าครับพี่น้องครับ ที่นนท์เองเป็น คนที่เกิดในครอบครัวของเกษตรกรนะครับคือมีพ่อมีแม่ทำไร่ทำนาเนาะครับเนาะก็คือทำข้าวโพด ทำนาข้าวนะครับ โดยสภาวะเศรษฐกิจบ้านเฮาก็ยังที่พี่น้องรู้ๆกันนะเนาะครับเนาะว่ามันค่อนข้างที่ลำบากก็ เลยพลิกผันตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเองมา อยู่ในเมืองนอกนะครับคือได้มีโอกาสได้มาอยู่เกาหลีใต้เนาะครับเนาะก็ ใจของที่นนท์เองก็เป็นลูกของเกษตรกรเนาะก็มีความตั้งใจที่มาศึกษามาลุยงานเกษตรกรโดยตรงเนาะครับเนาะ พอมาวันนี้ก็ที่นนท์มีโอกาสได้มาเห็น วิธีการในการทำเกษตรของคนเกาหลีใต้ครับคือการทำนาพี่น้องนะครับพอได้มาเห็นนา ของคนเกาหลีก็ ค่อนข้างที่ อีว่ามันแตกต่างจากบ้านเฮาเนาะครับเนาะ แตกต่างแบบไรพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูกันครับ ไปพี่น้อง ไปกันเลย ศาลาทางด้านหลังพี่น้องศาลานั่งพักเด้ ไปพี่น้องไปดูกันครับ ไปกันเลยนี่พี่น้อง เป็นศาลานั่งพักเด้พี่น้อง ศาลาพักใจ พี่น้องดู สวยงามจังเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยศาลาแปดเหลี่ยมพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปดูพื้นไร่พื้นนากันครับ นี่ครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาดู ระบบการวางแผน ในการทำเกษตรของคนเกาหลีกันนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นทางด้านล่างบ่ครับ นะครับพี่น้องดูการแบ่งสรรปันส่วน ของประเทศเกาหลีนะครับ คนเกาหลีเข้า ค่อนข้างที่มีการวางแผนในการทำการเกษตรที่พี่น้อง ทางฝั่งขวามือที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็อีเป็นผักกาดแก้วนะครับที่กำลังทำการตัดนะครับเลือก ว่าตัดไป ค่อนข้างที่อีไล่แล้วนะพี่น้องเห็นอยู่นะตรงกลางเข้าอีแบงเป็นนานะครับ ทำเป็นนานะครับ ทางที่พี่น้องเห็นอยู่ทางหน้านู้นก็เป็นบรอกโคลีนะครับ ส่วนทางด้านล่างนี้ก็ อีเป็นข้าวโพดนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ นะครับ ทางนี้ก็เป็นพืชอายุสั้นนะครับ 45 วันสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ พอเก็บอันนี้เสร็จทำการรื้อแปลงแล้วก็ปลูกอย่างอื่นทดแทนนะครับ จากนั้นก็อีไปทำการตัดบรอกโคลีแล้วทีเนี้ย ดูครับ นะครับ ตัดบรอกโคลีเสร็จก็ต่อไปก็เก็บเกี่ยวข้าวโพดได้แล้วนะครับ เพราะว่าคนเกาหลีอีเก็บเกี่ยวข้าวโพดดิบนะครับ เพื่อเอาไปต้มขาย นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวลงไปดูพื้นที่นากันพี่น้องนะครับ ดูครับพี่น้องครับ นาของคนเกาหลีเป็นนาดำนี่พี่น้อง เห็นเป็นแถวนะครับ ดูครับพี่น้อง ภายในนาครับก็มีแหนเด้พี่น้องนะครับ บ่มีเด้พี่น้องที่มีปูเจาะขนงคะนานู่เน้อควักคะนาบ่มีเด้พี่น้อง นี่ดูคะนาเขาไหมนะครับ พี่น้องสังเกตบ่ครับ ถ้าเปรียบกับบ้านเฮานี่ พื้นที่ราบเท่ากันแบบเนี้ย บ้านเฮานี่อีดันเป็นนาหมดเด้ ดูไหมพี่น้อง แต่คนเกาหลีทำการเกษตรคือทางนู้นปลูกข้าวโพดนะครับ ทางนู้นปลูกบรอกโคลีนะครับ ตรงกลางปลูกข้าวนะครับ ทางริมก็ปลูกผักกาดแก้วนะครับ พี่น้องดูผักกาดแก้วนะครับ หัวก็อีแน่นแหละ ตัดอีได้เลยพี่น้อง ตรงกลางก็เป็นนาข้าว พี่น้องเห็นบ่ครับ นาข้าวก็เป็นแบบดำเอา นี่พี่น้อง นี่ ดูการวางแผนการเกษตรของเขานะครับ พื้นที่การเกษตรของเขาอะ โอ้ย ถ้าเปรียบกับบ้านเฮานี่ก็ดันเป็นนาหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทำแต่ข้าวหมดนะครับ แต่คนเกาหลีนี่โอ้โห ปลูกพืชอายุสั้นนะครับ ทำให้มันได้ตังค์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปลูกอย่างอื่นทดแทน พอเสร็จก็ไปตัดบรอกโคลี บรอกโคลีก็กำลังเป็นหัวแล้วพี่น้องนะครับ จากนั้นก็ไปปู๊นนะ ทางหลังนู้นก็อีไปหักข้าวโพดนะครับ นี่เลยพี่น้อง พอได้มาเห็น แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับบ้านเฮาให้พี่น้องได้เห็นกันเลยเนาะ ระหว่างบ้านเฮากับบ้านเขา การทำเกษตรมันค่อนข้างที่แตกต่างกันนะครับ บ้านเฮานี่ ถ้าลงได้ทำข้าวก็ทำข้าวจนละหมดนะครับ พอบัดนี้ข้าวราคาบ่ดีมาก็ เอาแล้วทีเนี้ย ขาดทุนนะครับ แต่มาดูของคนเกาหลีนี่พี่น้อง ทำพืชอายุสั้นไว้ทางด้านข้างนะครับนะ นี่น้องครับ โอ้โห ดูเลาะแปลงเขาพี่น้อง ปลูกแต่ของกิน น้องเห็นบ่ เขาบ่ปล่อยพื้นที่ว่างนี่พี่น้อง อันนี้เป็นถั่วที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ระบบน้ำเขาก็อีมีคลองไหลผ่านแบบนี้นะครับ นี่พี่น้องดูไหม ระบบน้ำของคนเกาหลี มีน้ำไหลผ่านตลอด บ่มีแห้ง สองข้างทางริมเมืองก็เป็นถั่วพี่น้องเห็นบ่ นี่ก็เป็นบรอกโคลีที่กำลังรอการตัดดีพี่น้อง โอ้โห การวางแผนการเกษตรบ้านเมืองเขาอะ พี่น้องเอ้ย สุดยอด น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ไฟฟ้าเข้าถึงทุกที่นะครับ ส่วนทางอีกฝั่งหนึ่งก็ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็อีเป็นโสมนี่พี่น้อง เนี่ย พื้นที่การเกษตรของเขาอีทำบ่คือกันนี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ มองเข้าไปก็โสมก็ขนาดหัวเข่าแล้วพี่น้อง ต้นโสมนะครับ นี่แหละครับ เอาวิธีการทำการเกษตรมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นการทำการเกษตรในต่างแดนนะครับ พี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับ และนี่ก็เป็นแนวทางเป็นวิธีการที่ทิดนนท์เองได้มีโอกาสได้มาเห็นในต่างแดนเนาะครับเนาะ ว่าวิธีการแนวทางเขาทำแบบไหนนะครับ ก็อีเป็นนาอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนด้านข้างก็อีเป็นพืชหมุนเวียนนะครับ มีทั้งอายุสั้นและก็อายุยาวเนาะครับเนาะ สามารถเก็บผลผลิตอย่างต่อเนื่องไปเลยเนาะครับเนาะ โดยที่บ่ต้องหยุดรอเงินหมุนเวียนเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วเฮาก็เอาวิธีการเนี้ยไปปรับปรุงไปประยุกต์ใช้อยู่บ้านเฮาได้เด้พี่น้องเด้ ทำให้เฮามีเงินหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าพี่น้องคนใดเข้ามาเยี่ยมชม RAI NANG LOENG แล้วถือว่ามันมีประโยชน์ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับ RAI NANG LOENG เด้อครับเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทิดนนท์ได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆ ไป มาฝากพี่ฝากน้องอีกเด้อครับเด้อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม RAI NANG LOENG นะครับ ก็ขออาราธนาเทวดา 16 ชั้นฟ้า เทพารักษ์ 15 ชั้นดิน จงลงมาปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้อง ให้พี่น้องสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ คิดหวังประการใดก็ขอจงสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จนะครับ พรใดอันประเสริฐ สุขใดอันล้ำเลิศ ก็ขอจงมาบังเกิดกับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ มีเงินแสนเข้าบ้าน มีเงินล้านเข้าบัญชีครับผม สาธุครับ สำหรับวันนี้ทิดนนท์เองก็ต้องขอตัวพี่น้องก่อนเนาะครับเนาะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ทิดนนท์เองก็พยายามเก็บเกี่ยวความรู้มาฝากพี่น้องอยู่ตลอดๆ เนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย